หน้าอันเป็นเอกลักษณ์ของ XL เจ็ด มีเส้นโครเมียมพาดกลาง เป็นการทำสีเลย คือเขาไม่ใช่เป็นสีดำแบบดำมืดไปเลยนะ สีเทาแล้วก็มีเมทัลลิกด้วย การทำสีเขาไล่มาเรื่อยๆ มาจรดตรงท้ายด้านหลัง แล้วก็ชิ้นตรงเนี้ยทั้งชิ้นทำสีใหม่ทั้งหมด จอขนาดใหญ่เลย สิบ นิ้ว ข้างในเนี่ยทำลวดลายกราฟิกเนี่ยสวยงามดี ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งหน้าช่อง Cokey P ผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธซูซูกินะรถยนต์ที่เรียกได้ว่าหลายคนชื่นชอบกัน เพราะว่าเขาก็จะมีหลากหลาย segment นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็ก รถครอบครัวนะครับ หรือว่าจะเป็นกลุ่มที่เพื่อการพาณิชย์นะอย่าง Suzuki Carry นั่นเองนะครับ โดยไฮไลท์ของบูธ Suzuki ในงานครั้งนี้นะครับ ก็คือเจ้าคันนี้เลยเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆ Suzuki XL เจ็ด นะครับ มีอะไรเปลี่ยนใหม่บ้าง อย่างแรกเลยนะครับ สีตัวถัง ถ้าเกิดคุณติดตามมาคุณจะทราบดีว่า Suzuki XL เจ็ด เนี่ย ก่อนหน้านี้จะมีสีตัวถังที่เป็นแบบโทนเดียวนะ แต่ตอนนี้มีตัวเลือกที่เป็นสีตัวถังแบบ two-tone เรียบร้อยแล้ว เช่นด้านหลังผมเลยนะครับ ก็จะเริ่มทำสีตั้งแต่เสา A ไปนะครับ ไปจรดเสา C นะ จุดเด่นคืออะไร จุดเด่นคือมันทำให้รถยนต์เนี่ยโดดเด่นและก็แตกต่างมากขึ้น ยิ่งถ้าเกิดคุณไปดูนะครับ ตัวถังที่เป็นสีขาวเนี่ยจะชัดเจนแล้วก็สวยงามมาก ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากมี Suzuki XL เจ็ด รุ่นที่เป็นหลังคาดำแล้ว two-tone แล้วนะครับ ภายในงานก็จะมีทั้ง Suzuki Ciaz นะฮะ Suzuki Swift นะ หรือว่า Suzuki Carry ที่ต่อเติมเป็นแบบ camping car นะครับ และด้านหน้านี้อันนี้เป็นเขาเรียกว่าขวัญใจนะฮะ คนที่กำลังอยากได้ Suzuki Swift เลยก็ว่าได้สำหรับการตกแต่งแบบเรโทรเดี๋ยวพาไปดูนะครับ โดยคลิปนี้นอกจากจะพาทัวร์บูธแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเจาะลึกกันด้วยว่า XL เจ็ด เป็นอย่างไรตามมาครับ Carry อันนี้ตามเทรนด์เลยนะ คือเข้าใจว่ายุคสมัยตอนนี้นะครับ เริ่มโหยหาการเดินทางแบบแคมปิ้ง ไปกางเต็นท์นะครับ ไปนอนป่าไปนอนน้ำตกกันใช่ไหม ยิ่งถ้าเกิดคุณซื้อ Suzuki Carry คันนี้นะครับ ลูกคนเอามาแต่งแบบเนี้ย เฮ้ยมันสบายขึ้นนะ คุณไม่ต้องไปกางเต็นท์เนี่ย คุณเปิดแล้วคุณก็นอนได้เลย หรือว่าถ้าเกิดเป็นช่วงกลางวันเนี่ย คุณก็พับนะฮะตัวที่นอนขึ้นไป แล้วก็สามารถทำ activity ต่างๆได้เนี่ยแคมปิ้งต่างๆ สบายๆเลย ผมว่าอันเนี้ยเด่น เพราะว่าที่ญี่ปุ่นฮิตมากๆนะครับ สไตล์แบบนี้คุณไปลองดูที่ YouTube นะญี่ปุ่นเขาแต่งแบบนี้เยอะมาก แล้วก็นี่คือจุดแคมปิ้ง อันนี้ก็เป็น mock-up เขาโชว์ให้ดูว่ามันมีการตกแต่งเป็นอย่างไรบ้างทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ผมว่ามันไซส์กำลังดี คือไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วก็มันนอนได้จริงเนี่ยคุณติดแอร์คุณเลยได้สบายเลยนะครับ และทีนี้พระเอกหลักเพิ่งเปิดตัว คุณอาจจะเห็นตรงนี้นี่ XL เจ็ด อันนี้คือรุ่นปกตินะครับ เจ็ด แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่รุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวก็คือสี two-tone แบบนี้ นี่ แล้วมันเป็นการทำสีที่ไม่ใช่เอาสติกเกอร์สีดำมาติดนะ เป็นการทำสีจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าการเอาสติกเกอร์มา wrap ให้มันเป็นสีดำไม่ใช่ ทำสีสอง layer เลยเป็น two-tone เอ้ยผมมองว่าสวยขึ้น และอย่างที่บอกไปว่ายิ่งถ้าเป็นตัวถังสีขาวเนี่ยจะเด่นมากขึ้นจริงๆนะครับอ่ะเรามาดู detail เจาะลึกกันดีกว่าสำหรับ Suzuki XL7 นะสี two-tone คันนี้ราคาค่าตัว เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลย ผมว่าดีไซน์ของ XL7 เนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระจังหน้าเรื่องของ bumper ต่างๆ ที่มันมาเป็นลุคแบบลุยๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็จัดทริปสื่อมวลชนให้เราแบบไปลุยแบบเล็กๆกันมาแล้วนะครับมีทั้งออฟโรดอะไรต่างๆ ลุยได้สบายใจกว่าการขับรถเก๋งนะครับเรามาดูด้านหน้ากันก่อน นี่กระจังหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ของ XL7 นะครับขนาดใหญ่มีเส้นโครเมียมพาดกลางนะครับแล้วก็โลโก้ Suzuki ขนาดใหญ่ ถัดมากันต่อชุดโคมไฟหน้านี้เบิ่มเทิมเลยนะครับเป็น multi reflector แล้วก็เส้น daytime running light ตรงนี้นะครับที่เขาดีไซน์เนี่ยมาสอดคล้องกับตัวคิ้วโครเมียม เวลาขับตอนกลางวันเนี่ยมันจะสวยมากๆนะครับมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยไอ้รถมี daytime running light นะอะไรอย่างนี้ถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ส่วน bumper ตรงกันชนด้านล่างเนี่ยเป็นวัสดุนะฮะสีดำด้านก็เสริมให้รถยนต์เนี่ยดูบึกบึนขึ้นรวมไปถึงตัวลิ้นตรงเนี้ยนะครับคือดีไซน์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมว่าเอกลักษณ์เขาค่อนข้างแตกต่างจาก Ertiga Ertiga เนี่ยจะเหมือนขับในเมืองใช่ไหม XL7 เนี่ยเหมือนจะจะลุยป่าลุยเขาได้สบายใจมากขึ้น ด้วยดีไซน์ด้วยอะไรต่างๆนะครับด้านหน้าโดยรวมประมาณนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เรามาดูล้อกันต่อนี่คุณผู้ชมสำหรับ XL7 นะคุณจะได้ล้อแบบนี้ ผมว่าล้อไม่ขี้เหร่เลย ผมว่าล้อใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย ถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบว่าโอ้โหอยากจะต้องแต่งมากมายนะครับ คือล้อมันก็สวยในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ กับยาง หนึ่งเก้าห้า หกศูนย์ อาร์ สิบหก นี่มีมาให้ครบแบบนี้เลยโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่นะครับ เสริมให้รถดูบึกขึ้น แล้วก็นี่สิ่งที่เขาเปลี่ยนหลังจากที่เป็นตัวถัง two-tone เริ่มตั้งแต่เสา A ตรงนี้ เป็นการทำสีเลยนะครับ คือเขาไม่ใช่เป็นสีดำแบบดำมืดไปเลยนะ เป็นสีออกแนวแบบสีเทาแล้วก็มี metallic ด้วยนะเริ่มแต่เสา A ขึ้นไปนะครับ ถึงหลังคา ฝากระจกมองข้าง ไฟเลี้ยวในตัวมีมาครบนะฮะ แล้วก็ด้านบนมี rack มาให้ นี่เสาอากาศเป็นก้านสั้น แล้วก็มือจับเปิดประตูนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว keyless แบบนี้เป็นโครเมียม แล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างของ XL7 นี่นะครับ ก็จะเป็นลุคแบบลุยๆ ตามแบบฉบับด้านหน้า ground clearance เนี่ยสามารถขึ้นเนินลุยแบบน้ำท่วมเล็กๆ น้อยๆได้สบายๆ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันดีว่าการทำสีเป็นไง เนี่ย การทำสีเขาไล่มาเรื่อยๆเลย มาจรดตรงท้ายด้านหลังตรงนี้ มีไฟเบรกรุ่นที่สาม มีที่ฉีดกระจกนะครับ แล้วก็ชิ้นตรงเนี้ยทั้งชิ้นทำสีใหม่ทั้งหมด ชุดโคมไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์ของ XL7 นะครับ ด้านหลัง Suzuki มีมาให้นะ bumper ด้านท้ายก็ดูบึกบึนดีนะครับ แล้วก็ชิ้นตรงนี้เอกลักษณ์ XL7 เสริมให้รถเนี่ยมันดูมีความเป็นเหลี่ยมสันมากขึ้น ความเป็นเอกประสงค์อีกอย่างหนึ่ง MPV สามแถวเจ็ดที่นั่งที่ sizing กำลังดี แล้วก็เหมาะกับสำหรับคนที่แบบ กำลังอยากได้รถครอบครัวที่งบยังไม่เยอะ เพราะว่าราคาแบบ เจ็ด แปด เก้า อย่างเงี้ยผมว่าน่าเล่นนะครับ การเก็บงานข้างในผมว่าใช้ได้เลยคุณดู ตัวแบ่ง partition เป็นแบบพลาสติกขึ้นรูปอย่างดีนะ และตรงนี้เป็นบล็อก สามารถวางของได้ จุดเด่นของการทำกล่องนี้คืออะไรคือ เวลาคุณไปลุยหรือคุณเก็บของเงี้ย บางทีสมมุติว่าคุณไปสระน้ำหรือคุณไปลุยน้ำตก แล้วคุณมีแบบรองเท้าเปียกหรือผ้าเปียกอย่างเงี้ย คุณใส่ถุงเสร็จปุ๊บคุณเก็บไว้ตรงนี้ได้ แล้วมันจะบังสายตารวมไปถึงช่วยเรื่องแบบกลิ่นต่างๆด้วย ในระดับหนึ่งนะ อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มันแบ่ง partition อย่างดี ส่วนเบาะแถวสามนั่งได้จริง ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่า ลองนั่งให้ดูแล้วเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ แล้วก็เวลาพับเนี่ย นี่ ก็เป็นรถที่อเนกประสงค์อีกแบบหนึ่งเลยเห็นปะ สามารถพับได้แบบนี้นะครับ วางของได้สบายๆเลย นี่คือเอกลักษณ์ของ MPV เจ็ด ที่นั่งที่ตอนเนี้ยบอกกันเลยว่าในไทยเนี่ยนะฮะความร้อนแรงค่อนข้างสูงเลยนะครับ คู่แข่งเยอะแยะเลยแต่ XL เจ็ด เขาก็มีจุดแข็งของเขา ทีนี้เราไปดูภายในกันต่อนะครับ จอก็เริ่มเหมือนกันไป สำหรับภายในผู้ชมก็ความเป็นรถ MPV นะครับไซส์ครอบครัวอย่างเงี้ยการขึ้นลงสะดวกสบายอยู่แล้ว นี่ตัวเบาะเขาจะดีไซน์เป็นแบบกึ่งๆโซฟานะครับคือ position การนั่งเนี่ยจะไม่เหมือนรถเก๋งนะ จะไม่ได้แบบว่าเตี้ยแล้วก็จมจะเป็นทรงแบบโซฟาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ XL เจ็ด จอขนาดใหญ่เลย สิบ นิ้วนะฮะซึ่งมันเต็มตามากๆเลยนะครับ ดีไซน์ตรงนี้จะแตกต่างจาก Ertiga ตรงที่ตัวแดชบอร์ดเนี่ยจะเป็นวัสดุแบบ เป็นแบบหุ้มเคลือบด้วยขอบพลาสติก แล้วก็ข้างในเนี่ยทำลวดลายกราฟิกเนี่ยสวยงามดี มาดูสปอร์ตขึ้น ถ้าเป็น Ertiga จะเป็นลายไม้ใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ระบบปรับอากาศออโต้มีมานะฮะ แล้วก็แดชบอร์ดเนี่ยดีไซน์ผมว่ากำลังดีไม่ได้เบียดสรีระจนเกินไปนะครับ ส่วนชุดมาตรวัดเนี่ยที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ เป็นชุดมาตรวัดแบบเดียวกันกับ Suzuki Swift นะครับ แต่รุ่นนี้ก็จะมีความสปอร์ตมากขึ้น จอตรงกลางมีมานะครับ บอกว่าตอนนี้ประตูฝั่งไหนเปิดนะครับ พวงมาลัยนี่สามก้านทรงสปอร์ตที่คุ้นเคยกัน multifunction บลูทูธมีนะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงมีนะครับ ซึ่งความน่าสนใจของรุ่นนี้ที่บอกนะจอ สิบ นิ้วนะฮะ แล้วก็จุดวางแก้วของรุ่นเนี่ยเยอะมาก เขาบอกเลยว่ารอบคันเนี่ยมีทั้งหมด แปด จุดเลยนะฮะ ส่วนลำโพงเนี่ยชุดเครื่องเสียงเนี่ยมีมาให้ หก ลำโพง นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของเกียร์นี้ที่คุ้นเคยกันเนาะ ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของ XL เจ็ด เวลาคุณซื้อแก้วหรือเครื่องดื่มเนี่ยคุณวางไว้เสร็จปุ๊บ คุณเปิดระบบตรงนี้ได้ แล้วมันจะมีลมแอร์ออกมาเนี่ย นะครับ การนั่งผมว่าสะดวกสบายดีนะครับ โอเค หลักๆประมาณนี้นะครับ ส่วนรีวิวจัดเต็มรอบคันเนี่ยต้องบอกเลยว่าย้อนกลับไปดูได้ ผมเคยเอาไปรีวิว ผมเคยเอาไปลองขับกันมาแล้วนะครับ เนี่ยหลักๆ โดยรวมภายในงานประมาณนี้ แล้วก็ความแตกต่างของ XL เจ็ด ที่เป็น two-tone เนี่ยก็จะประมาณนี้ ผมว่ามันเต็มขึ้น เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่อยากจะได้ XL เจ็ด เลยแบบไม่อยากไม่อยากเอาไปแต่งเองอะนะครับ โอเค เราไปดูเรื่องเครื่องกันต่อดีกว่า อ่ะเครื่องยนต์ของเขาก็เป็น เค สิบห้า บี นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยห้า แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร เปิดขึ้นมาเรามาดูกัน อ่ะ นี่เขามีการเก็บงานมาใช้ได้อยู่นะ เรื่องวัสดุต่างๆ แล้วก็เครื่องนะ อย่างที่บอกไป เค สิบห้า บี หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่สูบไม่มีโบนะ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ ก็เป็นเครื่องบล็อกที่ผมมองว่าแม้ว่าจะดูเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรก็จริงนะครับ แต่ผมว่าการ setting ของคันเร่ง แล้วก็การปล่อยพละกำลังของเขาเนี่ยคล่องตัวเอาเรื่องอยู่นะนะคือถ้าเกิดใครอยากดู feel การขับขี่ก็ย้อนกลับไปดูได้ผม POV ให้ชมกันแล้วนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ New Suzuki XL เจ็ด นะครับที่มาพร้อมสีตัวถังแบบ two-tone เต็มขึ้นจบขึ้นนะครับ คืออย่างที่บอกไปว่ามันเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่กำลังจะซื้อ XL เจ็ด อยู่แล้ว แต่แค่เฮ้ยอยากทำรถให้มันแบบแตกต่างกับชาวบ้านเขานะครับ ให้รถมันมีมิติที่มันแบบดูมันกว้างขึ้นแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ก่อนปิดคลิปเดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึง มันอดถ่ายไม่ได้จริงๆ คุณดูด้านหลังนี่ตั้งแต่งานครั้งที่แล้วแล้วผมชอบมากคือเป็นแนวทางการแต่ง Suzuki Swift ที่เป็นแนวแบบเรโทรอ่ะคือผู้หญิงเห็นก็ชอบ คุณเห็นปะคือเขาแต่งเนี่ยเอา rack มาใส่นะครับ แล้วก็หลังคาที่เป็นแบบสีแบบพาสเทลแบบนี้นะครับ คือพื้นฐานของรถเนี่ยคือสีดำนะครับ แล้วก็เนี่ยพาสเทลหลังคา ตัวฝาครอบกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยแต่งแค่เนี้ยผมว่าตัวทรงรถเขาได้อยู่แล้วนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจที่ผมบอกไปนะครับ Suzuki Celerio ผมเคยรีวิว ผมเคยเอาไปขับไปแล้ว ผมถือว่าเป็นน้องเล็กที่เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะ จี๊ดจ๊าดไม่เบาเลยนะกับราคาค่าตัวที่จับต้องได้ง่าย และที่สำคัญภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับเขาเอา Celerio มาแต่งแบบ Swift แบบนี้ สายเรโทรชอบแน่นอน นี่เลยนะครับ หกสิบเก้า Classic เฮ้ยผมว่าสวยนะเอามาดูกันดีกว่านี่สำหรับ Celerio ที่เขาแต่งภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เฮ้ยผมว่ามันเป็นดีไซน์ที่ผมมองว่าเออหลายคนน่าจะชอบกันนะ เพราะผมเชื่อว่าตัวถังเนี่ยราคากำลังดีและที่สำคัญเลยการตกแต่งแบบเนี้ยมันเสริมให้รถยนต์เนี่ยดูโดดเด่น การแต่งมีอะไรบ้างคร่าวๆนะสติกเกอร์นะเป็นเอกลักษณ์เขานะมีลิ้นด้านหน้า มีสติกเกอร์มีต่างๆครบนะครับ ไฟหน้านี้เป็น detail ของอาตัวไฟปกติอยู่แล้ว แล้วก็เรามาดูด้านข้างกัน ล้ออันนี้เป็นเอกลักษณ์ใครที่เป็นแบบสายเรโทรนะชอบล้อแบบล้อตันแบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฝาครอบกระจกมองข้างทำสีเป็นสีครีม ผมว่าที่สวยจริงๆแหละคือภายในคุณมาดู ข้างในเนี่ยสีของเบาะนะครับเป็นสีครีมผสมกับสีออกแนวแบบครีมครีมที่เข้มขึ้นมา เออมันดูสอดคล้องกันนะ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้สุดกว่านี้ผมมองว่าถ้าสีแผงประตูเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยอ่ะมันจะกลายเป็นรถที่แบบว่าสายเรโทรเลยนะครับ ก็ถือว่าเอ้ยเรามาเอาคอนเซปต์เรามาเอาเอกลักษณ์ของการดีไซน์ตัวรถดีกว่า เพราะว่าผมเชื่อแหละว่าถ้าเกิดคุณไปซื้อที่ dealer นะครับหรือศูนย์ศูนย์บริการซูซูกิเนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งแบบเนี้ยให้คุณเลือกอยู่แล้ว เออมันเป็นทางเลือกที่ดีนะ สวยขึ้นเยอะเลยผมว่า Celerio แต่งแบบเนี้ยใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็นี่คุณผู้ชมนอกจากจะมีการตกแต่งตัว Celerio แล้วนะครับ XL เจ็ด ถ้าเกิดตัวสี two-tone คุณยังไม่จุใจพอ คุณมาดูการแต่งของคันนี้ได้อีก คือเขาไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะครับ มีการติดสติกเกอร์เพิ่มนะครับ มีการติดเรื่องของฝาครอบกระจกมองข้างที่เป็นตัว Kevlar แบบนี้นะครับ เป็นฝาครอบแหละ แล้วก็เบาะคันนี้หุ้มหนังมา นี่ เนี่ยตรงนี้แต่งหมดนะ แต่งหมดเลย สอดคล้องกัน นี่ แผงประตูมีหนังมี stitching ส้มนะครับ แล้วก็ตัวเบาะคุณดูดิ แล้วแต่คนชอบแต่ผมว่าเออถ้าเกิดคุณไปหุ้มเป็นเบาะหนังเพิ่มเนี่ยมันก็จะช่วยนะครับรักษาอายุการใช้งานของตัวเบาะได้ดีเลย คือเวลามันมีปัญหาเนี่ยคุณก็ถอดออกได้ เออแนวทางดีแนวทางดี หลักๆ โดยรวมประมาณนี้นะครับสำหรับบูธซูซูกิภายในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้นะครับก็ผมว่าครั้งนี้ค่อนข้างโดดเด่นหลากหลายรุ่นเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยที่เด่นๆ จริงๆเนี่ยเซเลริโอกับ Swift ที่มีการตกแต่งแบบเรโทรแบบนี้นะครับ XL7 ที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามา หรือ XL7 รุ่นใหม่ที่เป็นหลังคาแบบ two-tone มีมาโชว์แล้ว ใครที่กำลังสนใจ XL7 นะครับ two-tone ราคาค่าตัว เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยก็มาดูคันจริงก็ได้ที่งานนะหรือถ้าเกิดสนใจรุ่นอื่น Celerio รุ่นปกตินะฮะ Suzuki Ciaz รุ่นปกติ หรือว่าจะเป็นสายพาณิชย์ไปเลยนะครับ ซื้อรถมาต่อ food truck หรือว่าจะไปต่อแบบ camping car คุณก็มาดู Carry ก็ได้นะครับ มีครบทั้งหมดผมว่าโปรเนี่ยแรงไม่เบาเลยนะครับ ก็หลักๆ ถือว่าน่าสนใจเป็นอีกบูธหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณมามอเตอร์โชว์เนี่ยอย่าลืมมาแวะมาเดินดูรถ ไม่แน่คุณอาจจะได้ใบจองกลับบ้านก็ได้นะครับ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าน่าจะเร็วๆนี้แหละเพราะว่าอยู่ในงานนี้ตลอดนะครับเดี๋ยวเราลงกันทีๆอยู่แล้วไปแล้วครับ สวัสดีครับ